โอเคค่ะ วันนี้จะมีแก๊กการจำง่ายๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ในเรื่องของน้ำกระสายยาในยาสามัญประจำบ้านกลุ่ม ยาลดไข้ ยาระบายพิษไข้นะคะ ที่แยกออกมาจะมีทั้งหมด7ตัวนะคะ วิธีการจำหรือแก๊กง่ายๆเลยก็คือ จำแค่ว่านินเขียวจันตี ดวงจันทร์ลูกใหญ่ส่องแสงนะคะ ไปถึงปุ๊บก็ไปขึ้นไปเขียนว่านินเขียวจันตรี ดวงจันทร์ลูกใหญ่ส่องแสง นินคือมหานินแท่งทอง เขียวคือยาเขียวหอม จันคือจันทลีลา ตีก็คือยาตีหอม ดวงจันทร์ก็คือยาประสาทจันแดง ลูกใหญ่ก็ยาประสาทป่อใหญ่ ส่องแสงคือยาแสงหมึกนะคะ ทีนี้วิธีการจำก็คือกลัวเพื่อนๆจะจำผิดในเรื่องของ น้ำดอกมะลิกับน้ำดอกไม้เทศนะคะ ใน7ตัวนี้เราต้องรู้ก่อนว่ามีอยู่2ตัวที่ไม่มีน้ำกระสายยาก็คือ จันทลีลากับยาตีหอมจะไม่มีน้ำกระสายยานะคะ เพราะฉะนั้นวิธี ง่ายๆเลยก็คือเพื่อนๆก็ไปเขียนเริ่มต้นจากเขียวนะคะ เป็น ลิ สองตัวนี้ไม่มีปุ๊บก็เป็นลิ เทศ เทศ เห็นไหมคะ ลิ ลิ เทศ เทศนะคะ เราตัด2ตัวนี้ไปเลยเพราะว่าเขาจะไม่มีน้ำกระสายยา แล้วก็เรามาค่อยๆเพิ่มเอาค่ะนินก็คือรากผักชีนะคะ เขียว ยาเขียวหอมเขาก็จะมีมะลิกับรากผักชีเหมือนกัน แล้วก็ ตัวยาประสาทเปาะใหญ่นะคะ เขาจะมีน้ำดอกไม้เทศ แล้วก็จะมีสุรานะคะ ไว้สุมกระหม่อมเด็กนะคะ ส่วนยาแสงหมึกจะมีทั้งหมด4ส่วนด้วยกัน ก็คือ หัวปากคอและท้องนะคะ หัว ก็คือใช้น้ำดอกไม้เทศ ปากทาแผลในปากก็จะเป็นเบญกานี คอก็จะเป็นลูกมะแว้งเครือนะคะ ท้องก็คือใบกะเพราแก้ท้องขึ้น แก้ปวดท้องนะคะ แล้วก็ประจำอีกตัวหนึ่งก็คือยาเขียวหอม เขาจะทั้งกินแล้วก็ชโลม เขียวหอมหอมมากเลยนะคะ ต้องมาชโลมด้วย จำได้แล้วใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือเขียนว่านินเขียวจันตรี ดวงจันทร์ลูกใหญ่ส่องแสง ตัดจันกับตีออก เพราะว่าจันทลีลากับยาตีหอมจะไม่มีน้ำกระสายยาค่ะ แล้วก็เขียนว่า ลิ ลิ เทศ เทศ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มเอา ลาก ลาก ลากทำอะไรบ้าง กินกับชโลม ตัวนี้เขาจะแก้พิษหัดสุกใสค่ะ แล้วก็ ตัว ประสาทป่อใหญ่ก็มาเพิ่มสุรา สุมกระหม่อมเด็ก แค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆก็จะจำได้แล้วว่า ตัวไหนที่ใช้น้ำดอกมะลิ ตัวไหนที่ใช้น้ำดอกไม้เทศนะคะ ทวนกันอีกรอบนึง นิลเขียวจันตี ดวงจันทร์ลูกใหญ่ส่องแสง เสร็จแล้วเราก็มาฆ่า2ตัวนี้ออกปุ๊บปุ๊บ2ตัวนี้จะไม่มีน้ำกระสายยานะคะ แล้วก็ เริ่มจากเขียวก่อนก็คือลิลิเทศเทศนะคะ แล้วก็ค่อยมาเพิ่มใหม่ว่าลากลาก แล้วก็เป็นเหล้านะคะ แล้วก็ไอตัวสุดท้ายก็คือจะมีทั้งหมด4ส่วนด้วยกัน แค่นี้เพื่อนๆก็จำได้แล้วค่ะ